เชิญ แหวนเพชรสวยมากอยากได้
โอ้มันคือเป็นลม
อ่านี่นี่คือผู้คือ
อยากได้
ต้องไล่
คือผู้สนับสนุนรางวัลที่หนึ่งนะคะพี่ตุ๊ก
ต้องไปทางเดียวอันนี้อันนี้ปล่อยไปก่อนต้องอันนี้ปล่อยไปก่อน
พี่ตุ๊กจากเบลเยียม
เราเราจะเอารางวัลที่หนึ่งเลยหรือว่า
อะไรลมออกอะไรลมออก มันใส่มันใส่ใส่อันนี้ว่าได้ต้องให้แน่น
นะคะงั้นเอารางวัลที่หนึ่งไปเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะมีอีกสองรางวัล
เอาลงมานี่เอาลงได้เอาลงได้เอาลงทางไหน
เดี๋ยวจะให้พี่ตุ๊กเป็นคนมอบรางวัลพิเศษเลยรางวัลนี้
ลงนี่เออปล่อย
ใช่ เอารางวัลเข็มขัดก่อนนะคะเจ้าหน้าที่จดไว้ให้เราด้วยรางวัล
รางวัลปลอบใจนะคะมีเยอะแยะมากมาย
ทางเดียวต้องทางเดียวเออทางนี้แน่นแล้วเอาทางพุ่นออกโอเค
รางวัลปลอบใจเข็มขัดจาก เมืองลาวนะคะเมืองลาว
นึกว่ากุชชี่
จริงจริงจริงแล้วเนี่ยจะเอารางวัลนี้เป็นรางวัลที่สองแต่พอดีว่า
ค่ะไม่ว่าจะเป็นรางวัลไหนก็มีค่าเท่ากันนะคะวันนี้นะคะเป็นการขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมทำบุญวันนี้นะคะ
ใช่คุณค่าทางจิต อันนี้รางวัลพิเศษนะคะรางวัลพิเศษ เข็มขัด เข็มขัดจาก อืมไม่มีรายชื่อไม่เป็นไรค่ะผู้ไม่ประสงค์ออกนามแล้วกันเนาะ